<laughs> น่ากลัว สัตว์
อย่างนี้ไง
กูต้องไปไหนอะพี่วี
ก็เดินตามทางไปที่ทางตัวนั้นแต่เออ มันกลับไปที่เดิมแล้วมันอะ ไปยืนอยู่
โอ้ พ่อฮ่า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 กลัว
โอ้ติดสัตว์
กลัว
ดับ เจ็บเจ็บเจ็บ
มีเสียงอะแต่ไม่รู้อยู่ไหนอะ พี่มันมีเสียงแต่ไม่รู้อยู่ไหนอะ
ไม่ได้อะไรนะตกใจแป้ง
ว้ายว้าย แม่มาดิ
กูตกใจไอ้แป้งเชื่อว่าไม่ได้ตกใจเกมตกใจไอ้แป้ง
โอ้ เฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอร้องแหละ
มันไม่น่าจะเดินมาตรงนี้ปะ ไม่น่าใช่ตรงนี้เปล่าต้องเดินไปอีกกูว่าแล้ว อะไรตกวะหันหลังไปดิ
ไม่มีอะไรครับ
อะไรตก
อะไรไม่รู้อ่ะ อ่ะ
อะไรตกวะ
มันเก็บไม่ได้อ่ะ
เออ อ๋อ auto save ไปแล้ว เอ๊ะมีอะไรอ่ะ
นี่ไงเดินมาเต็มเลย เห็นไหมข้างหน้า อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ F แหม มึงเดินโทงๆเข้าไปแล้วมายืนส่องเนี่ยอ่ะส่องส่องซูมไปสิ ซูม scroll เมาส์เนี่ย เออ เขาให้ส่องตรงกลางมีอะไร อ่า พี่ตำรวจอ่ะ
แล้วกูต้องทำไง กูต้องเดินเข้าไปอยู่ดีปะ ถูกไหม
ดูทางซ้ายสิ ซ้ายกูเห็นว่าทางเดินได้เออมึงก็ออกแอบสิเออ แหมมึงเปิดประตูเดินทงๆเข้ามาหาไม่มีใครเห็นเลยไง
เฮียกลัวว่ะ
ต้นเขียวๆนั่นเก็บได้ปะน่ะ ใช่จริงๆด้วยอ่ะ Green Herb อ่ะ
แล้วกูต้องไปทางไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
แอบแอบไปอะทางซ้ายเนี่ยอะ อ๋อ Here we go ไฟเด็ด
ว้าย
เยอะด้วยนะเนี่ย
อ้าย ตายแล้ว
<laughs> ยัง
ช่วยกันหน่อย
เออไม่มีอะไรอ่ะยิงยิง โอ้ headshot ด้วยนะโอ้ ใจมันกล้าแล้วเว้ย ไม่โดนสักอัน
ฟันสิฟันฟันฟันไปหันไปฟันหันไปฟัน หันไปฟันว้าวว้าว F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  พ่อ F แม่มึงดิ ว้าวเยอะเหลือเกินฟันฟัน ว้าวไม่ เหี้ยโมโหเลยไอ้สัตว์วิ่งกันวิ่งกัน
กด shift สิ
นี่วิ่งแล้วเหรอว้าว
shift สิ กด shift สิจ้า มึงไม่วิ่งหรอมึงกด shift ด้วยเออ เออเก่งขึ้นนะเนี่ยเออ
จะเป็นลมจะเป็นลมโอ้ยเพียบเลยวู้
ศูนย์เต็มไปหมดไม่เอามาเลยสักอย่าง
กูจะเก็บอะไรล่ะตอนนี้เดินกัน ชิบหายละ มือ มือ อ้ายน่ากลัว ว้าย
เลิกเลย ไหวไหม
แป๊บนึง กูเดินไม่ถูก อ้ายตายห่าแล้วมั้ง ไม่ยอมกูไม่ยอม
จอ
F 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 ทำเหี้ยอะไรกัน
แท็บแท็บอ่ะ เอออ้าว เท้าไปดูกับคนนู้นอีกอ่ะแท็บที่ Open Inventory อ่ะ
ทำอะไรทำอะไร กู กูทำอะไรกูทำอะไรบอกกูหน่อยกูทำอะไร
อ่ะ Restore Health มามาครับ
อ๋อนี่คือจะตายห่าแล้วใช่ไหม
อืม อืม อืมครับแล้วนะ
พี่วี พี่ช่วยช่วย
ใจเย็นๆเออใจเย็นๆไม่มีอะไรอ่ะ
ครับ ว้าว
จะบอกว่าเหมือนทะเลาะกันเองมึงดูสิ ของเต็มเลยกระสุนกระสุนที่พื้นอะกด F สิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปาไหม
เรากลับบ้าน
อ๋อ เขาเชิญกลับ เออ
กูจะเป็นลม กูจะเป็นลม
เสียงเบลที่ โบสถ์ดังเขาเดินกลับโบสถ์จ้า Church bell ringing
มึงกลับโบกูกลับไปอยู่กับพระเจ้าได้เลยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย กูบอกเลย อย่าพูดถึงคือพระเจ้าเมื่อไม่จำเป็น แล้วมึงจะเดินทำไมมึงก็มาเก็บของก่อน
ไม่เขายืนงงๆเออ
อ้าวอีเหี้ยนี่ยังอยู่อีกเหรอ หรือหน้าเหมือนฝาแฝดข้างหลังโอ้ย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 ดีนะ chapter มันสั้นนะ ไม่ต้องมามองกู <laughs> จะ ไปเถอะ
น่าจะ save แล้วมั้ง
save แล้วแหละไอ้เหี้ยมาขนาดนี้แล้วให้กูเก็บของด้วยขอร้อง
อ่ะอ่ะอ่ะยิงงงง
อย่างงนานกูว่าแหละอย่างงนาน
อ้าว เพิ่งเข้าเกมเองมึง
ฮะ
ใช่เพิ่งเข้าเกม
นี่ยังไม่ chapter หนึ่งอีกเหรอ
chapter ดึกไปแล้วไง เอาเก็บของเก็บของอ่ะอ่ะ
ของกูอยู่ไหนอะ
เนี่ยอยู่หลังข้างหลังอะ
ทางนี้ปะ
ข้างหลังเลยอะเดินไปเดินตรง
ทางรูนี้เหรอ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่น่าจะรูนี้ปะ รูนี้อะรูเนี้ยเออ
นั่นหลุมนั้นอะเออ กดชิปด้วยสี่จะได้วิ่ง
ใครโทรมาอีกอะ
อ่า เนี่ยของหล่นเต็มเลย
กูกดชิปไม่เป็นอะอ๋อมันไม่ให้วีบเดินเหรอ
คุยโทรศัพท์อยู่คุยโทรศัพท์อยู่อ่ะกด F เก็บของอ่ะเก็บของเต็มเลยโอ้โห กดชิปสิลองกดชิปสิ
กดชิปแล้วโอ้ยเฮียอะไรอีกอะ
ไปเล็กเอาเพนอ่ะกด V open your map
วีวีวีอยู่ไหน
อ่า
โห
you can check the current position อ่า เช็คว่าตอนนี้อยู่ไหน and objective on อ่ะดูซิซูมซูม
ซูมตรงไหนคะ
ซูมมาที่เมาส์ไง
ตรงนี้เหรอ
ที่เมาส์ ไม่เมาส์มึงเออ
ไงต่อ
ดูสิมันมีของเต็มเลยมันก็เช็คก่อนโอเคป่ะ
โอเคกดออก
อ่ะ กดคลิกขวา close อ่ะโอเค
ไปขวา
อ่ะลองวิ่งสิกดชิปด้วยอ่ะ กดชิปค้างนะ อ่ะเห็นไหมวิ่งอ่ะฟันของด้วยนะอย่าลืมเก็บของที่ของที่กล่องนะ อ่ะ
เพราะเรามาจากทางนี้
มาตรงนี้ เก่งมากๆจ้าปรบมือเย้ เหี้ยต้องมีเสียงกูเข้าไปในคลิปอีกนะต้องมานั่ง cheer up มึงอีก
ใช่มีดีแล้วไม่เหงา โอ้ย เย็นไปหมดแล้ว อืม
เดินตามบ้านสิมีของให้เก็บเปล่า
โอเค
ไม่น่ามีตัวอะไรออกมาให้เรายาวๆเลย
เออแต่มันจะ แต่มันจะเป็นละลอกเนาะเกมเนี้ยใช่ไหม
อืมใช่
มันจะมีตัวแบบ เฮียจัดท่าก่อน โอ้ย มันจะชอบแบบมาเป็นละ
นั่นไงมีของเต็มเลย
ข้างหน้านี้ปะ
อืม ดูสิ มึง
ม่าน
เอ๊ะมึงว่าไก่ตีได้ไหม
ใครเขาจะทำไก่ เห็นไหมวิ่งไปแล้ว กูเกลียดไก่กูจะฟันมึง กูจะฟัน มึงโดนแน่มึงโดนทำต้มจืดแน่ต้มข่าไก่
อ้าว เดินสวนติง
โดนทำต้มข่าไก่แน่มึง
อ่ะ ฉันว่าไก่สอยได้นะเนี่ย
สอยไงอะ
ไม่รู้อ่ะ
ยิงเหรอ
ไม่รู้
เปลืองกระสุนนะ เฮีย
มีสามสิบนัด
ให้กูลองเหรอ
อืมสักตัวดิ เออ เก็บสิ
ไม่มีอะไรให้กูเก็บ
อ้าว
เปลืองอีก ตายห่าแล้วกู
นี่ไงมีกินเธอไปเก็บ อ่ะ กดแท็บสิ
แท็บคือโอ้ยโอ้ย
แท็บหลุด แท็บหลุด
ไอสัตว์แท็บหลุด โอเค
ไป ตามทางเดิมเมื่อกี้เนี่ย
อ่าใจเย็นดีเฮีย ทางนี้เหรอ
อืม maybe นะ
อ่ะ อ่ะ
ไปไม่ได้ อ่ะ ดู V สิ กด V สิ ดูแมปสิ อ่ะ ผิดทาง เดินขึ้นไปสิ นั่นน่ะมีของเนี่ยต้องเก็บอีกอันนึงเนี่ยเห็นไหม Red Herb
กูต้องหันไปทางไหนวะ
เนี่ยทางขวาน่ะ
ทางนี้ปะ
นั่นน่ะ เออ แดงๆนั่นน่ะเปล่า
น่าจะใช่ ใช่ไหม
อืม
โอเคถูกทาง
นั่นไง แดงๆหลังรถอะ
เห็นแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
เดี๋ยวนะ กูต้องไป
ทางนู้น
ไหนวะ
ทางนู้น
ทางเนี้ยเหรอ
เออ
อ๋อโอเคแสดงว่าไปจากบ้านเมื่อกี้
เออเราทะลุทางนี้ก็ได้อะ
น่าจะรูนี้ปะ
อ่า
อ่าโอเค
ใช้ได้ใช้ได้ แม่เซนนักเล่นเกมมาแล้วเว้ย เออบ้านนี้มีอะไรให้ดูไหมอ่ะดูซิ
กดอะไรวะ
กด F ไง
อ้าว F
อ่านี่ไงมีของจริงด้วย อ๋อมีรูบี้ อ่ะกด V สิกด V อ่าเปิดแมปบ้านเข้ามาเห็นไหม ตันตันตัน
ตอนออกก็เปิดให้เองตอนแรกต้องกดก่อนเนาะ อ้าวเดินเข้ามาตรงเลยก็ได้นี่หว่า
นี่ อ๋อกระสุนเพิ่มเออ
เฮ้ยเฮ้อ อ่ะ อีประตูส้นตีนนี่แหละกูว่า
ดูหมุนวนดิ auto save ว่ะ
ฮะ
ไม่มีว่ะ
ดูตรงไหนอะ
มันจะขึ้นกลมๆอ่ะไม่ใช่
อืม มาแล้ว
นี่ auto save แล้ว
เนี่ยเหรอ
แน่ save เนี่ยแหละ เนี่ย save แล้วเนี่ยอ่ะ ปรบมือเย้